นั่งหั้นแล้ว
ผ้าแพรทั้งหัว
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสุผู้สุคน ตอนนี้เปิดมาก็สิไปเห็นน้องน้ำหวาน
หลานสาวแม่ใหญ่
ผู้เพิ่นเสียไปน่ะเนาะ ลงมากับป้าเด้ ป้า <laughs> ย้าน ย้านอยู่หวานลงมา
นี่ย้านหยังก็ย้านแม่ใหญ่ไปสวรรค์ บ่ย้านลาว
สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป้าลุง
ย้านบ่ เป็นหยังคือย้าน เพิ่นมาหาบ่
สิมาหยัง บ่สิไปย้านลาว
ให้หลานเว้าก่อน
มีแต่ย้าน
แม่ใหญ่มาหาอยู่ ก็นอนฝันเห็นแม่ใหญ่อยู่นอนน่ะ
บ่จักฝันซะ
ฝันบ่
ฝันอยู่
ฝันแม่ใหญ่ว่าแนวใด
ลาวบ่ได้เว้าหยัง เห็นแต่ลาวนั่งไห้
นั่งไห้
เห็นแต่ลาวนั่งไห้ นั่งไห้ในไสหั่นน่ะ
ในเฮือนนะ เป็นห่วงลูกห่วงหลาน
เป็นห่วงลูกห่วงหลาน ในหลานก็ยังน้อย เออ บ่ได้เว้าหยังเลย มีแต่นั่งไห้
แต่เฮาบ่ถามลาว
เออ เป็นหยังแม่ใหญ่คือไห้
แล้วก็บ่อยู่เฮือนซุมเฮาก่อน
ลงมาหยัง
พาป้านอนมาอาบน้ำ
พาป้านอนมาอาบ
<laughs>
พาป้านอนลงมาอาบน้ำ ป้านอนจ้ะ
ย้านนำกันหมด
เจ้าแซ่บ่ให้ป้านอนสินอนอยู่เทิงผัวมื้อแลง
บ่น่าสิลงมาดอก
ป้านอนสินอนลงมากับไผซะ คันบ่นอนอยู่เทิง
คนหลายอยู่ อยู่กลางคืนน่ะ
หลาย
เขาเจ้าอยู่จนดึกจนแจ้งบ่
ที่นั่นแหละว่านอนก่อนจะ
แล้วนอนกับไผในเฮือนน่ะ
บักหยังน้องน่ะชื่อหยัง
ปังปอน
ปังปอน
น้องปังปอน
ขาวเลยเนาะ ขาวกว่ามึง
สิอยู่บ้านหรือสิไปกรุงเทพฯนำแม่บัดนี้
อยู่นำพ่อใหญ่
อยู่กับพ่อใหญ่
พ่อใหญ่นะ เฮ็ดนาบ่ เฮ็ดนากับพ่อใหญ่เด้อ พ่อใหญ่บ่อยู่
พ่อใหญ่บ่อยู่ ไปอยู่นำแม่บ่อยู่
พ่อใหญ่สิไปไส
ลาวว่าสิ บางเทื่อลาวก็สิป่วงแหละลาวว่า
เลยป่วงหาหยัง หาเมียบ่
ลาว ข้อย เฮาว่า
ลาวก็เว้าไปแหละ
ลาวว่าสิป่วงแล้วสิไปอยู่นำไผ
ไปอยู่เฮือนเก่าลาวพู้นแหละลาว ไปอยู่นำพ่อพู้นแหละลาว
เออ เพิ่นสิเมืออยู่บ้านบ่
เว้าหยอกเฮา เจ้าสิเมืออยู่นี่แหละ ลาวว่าบ่ ลาว กูเมือดอก
ลาวหยอกหลานว่าสิป่วง เว้าไปเลยเนาะ พอผู้คิด
แม่น คันอยู่เฮือนก็ย้านคิดน่ะนะ เพราะว่าพ่อใหญ่นะ
เงินที่เอาให้แม่ใหญ่ 1,000 น่ะเบิดเลย
เอาไปใช้หมด
อันซื้อของใช้ในเฮือนนั่นแหละ
เงินให้แม่ใหญ่
1,000
ไผให้
แม่ฮิปที่ผู้ใหญ่ก็300,000
ก็เราเอาไปใช้ไปซื้อของใช้มันก็หมดแหล้วเนาะของใช้เฮ้ย
เงินเรา
คันบ่ซื้อแล้วสิเฮ็ดแนวใดซะ
เราบอกหมายซื้อยังเดินเงินกูแล้ว
มีใหญ่มา
ตอนเราหลุดมาได้ตอนเราตัดผมค่ะ
เรายังว่าอยู่บนลูกมัน
ว่าเราอันเงินกู1,000อย่าไปซื้อยังเด้อแล้ว เอาไว้ให้กูแล้ว
ก็ เอาตัวอื่นแทน
เทละ200
ไปสิเข้ามาให้สีกันเด้อ
หยัง
แต่สงสารพี่น้องเอ๋ย
พันเห็นอีกบ่พันเห็นแม่ใหญ่ให้ ให้มาทวงเงิน1,000บ่จักว่า บ่แม่น
จำบ่ทันหู
ให้เป็นห่วงหลาน สิอยู่กับไผ
เป็น
สิเฮ็
บักลุย
ห่วงนะ
ดจั่งใด
บ่ได้
เนาะ
เนาะ
ผู้ใหญ่เราผัดตีอีดี
บักลุยมันแห่งกระดื้อเนาะมึงยังวะ พ่อใหญ่ว่าเอากระพังเด้อบัดนี้เด้ออย่าเถียงพ่อใหญ่
ไม่บอกว่าอันอย่าตีเขาเราบัดนี้เขาอยากเห็นยังก็เรื่องของเขาเขาอยากเห็นยังเรื่องของเขาเราเขาอยากเงินก็ให้ผู้ละ2
เอ้ย
กีบก็พอ แล้วบ่หาเห็นยังดอกมัน ถ้าตีมันแล้วมันตีมันตีขาไหล
ใครอยู่ดอก ใหญ่เลย ใหญ่แล้ว
ทางความพ่อใหญ่แล้วเลยพ่อใหญ่บ่อยู่
ช่วยเหลือตัวเองก็ได้เลย
ไปรับจ้างก็ได้แล้วไปลูกก็รับจ้าง
ได้ มาแล้วเด้อ
นักเรียนผู้ใหญ่บ่
อ้าว สิให้มาดำนาลูกกาเพราะว่ามาแกล้งหัว
เฮ็ดนาตัวเองให้รอดก่อน
<laughs> อิหยัง
สิเฮ็ดนาเจ้าของมันรอดก่อน
เออโอ้ยมันสิเป็นหยังสิบ่รอดสิเฮ็ดบ่นากะ
แต่ว่าตัวก็โลกกา โลกกาแล้วก็ไง
หึ
สิเฮ็ดนาบ่ปีนี้กะ
เฮ็ดพอได้กินนั่นแหละ
สามคนบ่บัดนี้
แม่มันหั่นแหละตอนนี้เป็นสิ
โอ้ยเราสิอยู่อยู่บ่
เราว่าถ้าอันนั้นก่อน ถ้าไปแล้วเราก็มา
พังเบิ่งก่อนบ่ คนอยู่ก็ต้องอยู่ให้มันได้ ชีวิตก็ต้องสู้กันต่อไป
ยอมแพ้ไม่ได้
มื้อนี้สิบวชบ่มื้อนี้ บักลุยก็บวชบ่
แฮงปวดก่อนหมู่
อิหยัง
บักลุยนะไม่ได้ปวดแต่แฮงปวดก่อนหมู่
ลูกบวชว่าได้เนาะ เมียถือผ้า
คันถือผ้าแล้วเขาบ่ให้บวชบ่
บวชก็บ่ได้บุญ
บ่ได้บุญก็บวชและลูกชายผู้เดียว
เนาะบ่ได้บวชเนี่ยพอดีแม่สิบาปซื่อๆ
แล้วไผสิบวชผู้ชาย
ร้าน
บักลุยนี่แหละ
บักลุยบ่บักลุยกับอีวานนี่บ่ พ่อใหญ่ก็บวชบ่
บ่ฮู้
นี่ก็บ่บวช
<laughs> พ่อใหญ่บ่ได้บวช
แม่น
จะได้สิ หลานน่ะมีแต่สองไอ้น้องนี่บ่สิบวช
มันก็ลูกหลานนั่นแหละ
แม่ได้ซะสิบวชอยู่
วัด
ไผสิเอาลูก มันกินนมมันบ่บักน้อยๆ
โอ้ย ชั่วคราวก็สิบ่ได้บ่มันก็กินนมป่องอยู่บ่เจ้า
เบิดมื้อก็กินเทื่อหนึ่ง
น่ะ
มันอยู่นำไผอยู่
อยู่กันเบิด
น่ะผู้ชายมันเอาง่ายอยู่ดอกเนาะ
อืม
ไม่จริงเด้อ
รับเลี้ยงอัน 1 ชั่วโมงบ่
ย้านเฮือนเจ้ามันหก
หึ
ย้านเฮือนเจ้าหก
มันสะบ่ กูก็สิจับผูกเมียนแล้ว
มันย่างได้แล้ว
เฮือนแถวนี้สะอาดเบิด
บ่ บ่อันหวาน คานอย่างเดียวบ่
คานก็บ่ได้ มีแต่ตูดเอา
เออ ตูดเอา
มันหากะคาน
ได้จักเดือนแล้วบ่
7 เดือน
เออ โอ้ย มันก็สิย่างแล้วแหละ 7 เดือนละ
เริ่มแล้ว
คานยังบ่ทันคานซ้ำ
หยัง
คานยังบ่ทันคาน
มันทันคานมาให้กระเตาะไปในนี่แหละ
ตูดเอา กำลังส่ำนะ
คานก็ยืนจ่ออยู่หม่องเก่า ถ้าคานไปก็
เห็น ยังบ่เคยเห็นตัวจริงดอก เห็นแต่ในคลิป ขาวขนาดคือว่าเนาะ
ตัวจริงมันจะขาวอยู่
ขาวตัวจริง
ขาวคือเอื้อยอยู่เด้อ เอื้อยแต่ดำ ผัวดำเด้
อันนั้นพ่อขาวบ่
คือผู้ใหญ่
หัวละคือผู้ใหญ่
บ่ได้โทรบอกพ่อเมื่อวาน
คนบ่
โทรบอก
แล้วบ่ได้มาบ่
พ่อใด
พ่อโตอยู่ไสหวาน
นอนนะ
อืม อยู่
บ้านผู้
อยู่บ้านหยังอะนะ
เวียกเราหลาย
อยู่บ้านหยังเอ่ย อยู่บ้านหยังหวาน
หนองคำแฮด
อยู่เมืองเฮานี้ แขวงเฮานี้
ใกล้ชิโน่นี่แหละ
เออ คนหัวล้านเขาว่าคนมีบุญ คนฮั่งคนมีเขาว่า ขึ้นไปนี่ก็แม่ใหญ่ก็ว่าหวานลงมาหยังเลย
มึงก็นั่งหน้าปะเนาะ
เออ สิย่าง เอ้า ก็นั่งหน้าโตดีเนาะ โตก็เป็นคนขับ มันโตก็ขับเป็น
บ่ขับ เฮาบ่กล้า เฮาย้าน
อ้าว
ขนาดเฮาย่างกับบ่คำยังพากันล้ม
อ้าว
ขาสั่น
ย้าน ผัดย้านแม่ใหญ่เจ้าของ บัดตอนเราอยู่เราบอกว่าอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด คือบ่พากันย้านนะ
หวาน
บึมบั่ม บึมบั่มอยู่ เออ
ตอนนั้น
มันละตายก็ย้านนะ
เออ
ย้าน
บักลุยมันก็ย้านอยู่
โอ้ จักครับ
บ่รู้จัก ถามแม่ใหญ่เป็นไง ว่าบักแม่ใหญ่ตายนี่
มันจะเป็นหมอ
ยังบ่ทันนั่นดอก
บักอันนั้นเครียดเป็นแท้ๆ หายหน่อยหนึ่งต่อได้ก็ว่า ด่า หาย หาย ถ้าขอโทษจังเซา ถ้าบ่ขอโทษก็หายบัดเขา
มื้อแลงนี่แหละหวานเอ้ย เพิ่นสิมาลา เพิ่นสิไปอยู่บ้านของเพิ่นเลย
เอามามื้อแลงก็ถามอีก
<laughs> ถามเลขเนาะ
คันเจ้าจะไป
แล่นเข้าห้องมันสิไปอยู่กับไผในห้อง บ่
แล้วมาก็ถาม
บ่กล้า
เอาหกตู้
แล่นรีบเขามุงโลด หีบมุง
จุ่มข่อยก็สิได้เฮ็ดนากับพ่อใหญ่
เออ
สิได้รวย
เลขลาวก็ได้เนาะ 400 ล้านนะ
บ่กล้
ก็บ่ได้เฮ็ดแล้วนา
เฮากล้าถาม
เพิ่นก็กล้าให้
เฮาบ่กล้าถาม
โตกล้าถามก็บ่ได้
บ่ได้เฮ็ดนะ
เออก็ได้เฮ็ดนา น้ำมันหิงก็แพง
แพงกว่าอย่างมัน มื้อละลิตร แพงก็บ่เฮ็ด
นอนบ่เฮ็ดแล้วสิกิน
ลกขุดเอา
โอ้ยหวานเอ้ย
หลายมื้อ
มันก็บ่แล้วจักเทื่อแหล้ว
ไปเข้าไป มาน้ำหวานเด้อ
<laughs> อยากไปบ่เอียงไปส่งน้ำหวานไป ฮ้องอยู่กี้ๆอยู่ น้องสลาบ่ขึ้นไปบ่
ลูกหลับแล้ว
ก็อยู่นำก็ได้
จอยตื่นมาสิให้
ให้กากไปเนาะ
ไม่จริงเลยฮะ
ไปทิ้งไปใช้พอบ่
มันตื่นมาบ่เห็นแล้วมันหายเลย มันคั่วหาแล้วมันหูเมือมา
ปานนอนกับผู้ใหญ่
หึ
ปานนอนกับผู้ใหญ่
ไผ
มัน
นอนกับพ่อใหญ่
นอนกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไปกว่าหาผู้ใหญ่บ่เห็นห้อง
เมื่อคืนนี้ คนนอนหลายอยู่กลางคืนเมื่อคืน
บ่เขาเจ้าลิ้นไพ่แล้วก็ล็อก
ไปก็เมื่อเวทละ
ขนาดตอนมันยังดีก็ซั่นไผสิอยู่นำ
ยังบ่ได้เขียนมากัน
เขาเจ้าก็ต้องนั่นแหละ หารายได้พิเศษ ลาแล้วพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้ากับช่องเขยหล่าสบายดี สู้ๆหวานสู้ๆ
เดี๋ยวเมียเพิ่น